ห้าท่าในการบริหารกระดูก ท่าที่หนึ่งค่ะ ตรวจเช็คกระดูกต้นคอ ก้มหงายค่ะ เอียงข้างค่ะ ปวดไหมล้าวไหมไปที่แขนไม่มี แสดงว่ากระดูกต้นคอ perfect ค่ะ ต่อไปกระดูกหน้าอกตั้งแต่ใต้ราวนมมาจนถึงซี่โครงอิงผนังค่ะ อิงให้แนบเลย แนบแล้วยกแขนขึ้นค่ะ หลังยังติดอยู่นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่มันจะไม่ล้าวไม่เจ็บก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ ท่าที่สามบริเวณกระดูกหลัง ซึ่งตรงนี้คนที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทส่วนใหญ่แล้ว จะทำท่านี้ไม่ได้เลย คนไม่แข็งแรงพิงผนัง คนแข็งแรงทำอย่างนี้ ยกมือขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยๆก้มตัวลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆถ้าลงได้ไม่แป๊บไม่เจ็บไม่ปวด โอเคค่ะ ท่าที่สองหงายหลังค่ะ ท่าที่สามเอียงค่ะ ท่าที่สี่เอียงค่ะ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ชาโอเคค่ะ สุดท้ายก็คือ การสังเกต ischium spine ก็คือ กระดูกหางตรงนี้เราต้องลองนั่งดูค่ะ ว่าก้นเราเนี่ยก้นแหลมไหม เด็กบางคนก้นแหลม เวลานั่งแล้วเจ็บ ถ้าไม่เจ็บก็ปกติค่ะ ไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างสามารถที่จะขยายให้กระดูกที่มันทับอะเงยขึ้นได้ยังไง คุณทำอย่างนี้แล้วคุณยืดให้มากที่สุดนะคะ ยืดให้มากที่สุด หน้าแนบนะคะ แล้วก็วาดไปเลย ไหล่จะไม่ติดและคุณจะไม่เจ็บไม่ปวด แต่สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ สมุนไพรที่ดูแลกระดูกและข้อสำหรับนี้เลยค่ะ Happy People Face ซึ่งเป็นยอดสมุนไพรลองดื่มและคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ